บางคนก็ไม่ยักจะพูดนะ บางทีมันเป็นศัพท์ที่มันยากเหมือนกันนะ <laughs> เช่น ปวารณาเนี่ยมันเป็นศัพท์สำหรับพระอันนี้เป็นต้นนะนี่จะเล่าให้ ฉะนั้นบางทีเนี่ย บางทีเนี่ยอย่างพระอย่างสมณะเนี่ยท่านจะไม่จะไม่เอ่ยปากขอตรงๆถ้าไม่ใช่โยมเขาปวารณาเนี่ยแล้วก็ถ้าไม่ใช่ญาติเนี่ย ถ้าไม่ใช่ญาติบิดามารดาจะขอตรงๆเนี่ยไม่ได้เลยแต่ถ้าเขาปวารณา ปวารณาก็คือเปิดโอกาสให้พระคุณเจ้าขอตามที่ดิฉันน่ะ ตามที่ดิฉันได้ได้ปวารณา แค่นี้ อ่าจะเป็นสิ่งของจะเป็นอะไรก็ให้ประมาณไม่ใช่ว่า ภาวนาแล้วนะแล้วก็ขอได้ทุกอย่างไม่มีจำกัดไม่มีเวลาจำกัดนี่ไม่ใช่ แต่ว่าเป็นการเหมือนว่า มีอะไรก็บอกดิฉันได้บอกโยมได้โยม รับปากช่วยเหลือเนี่ยจะเป็นภาษาไทยนะโยมรับปากช่วยเหลือ <laughs> แต่ภาษาพระบอกว่า ภาวนาคือเปิดโอกาสให้ขอ ถ้าสมมุติเราภาวนาน้ำเต้าหู้โยมขอภาวนาน้ำเต้าหู้พระคุณเจ้าตลอดพรรษาหนึ่งอ่ะ เราก็พระก็ยินดีได้เฉพาะน้ำเต้าหู้นะไปขอปลาท่องโกมันก็เกินที่เขาบอกไว้ <laughs> เออ แต่จริงๆมันก็ต้องมาคู่กันนะน้ำเต้าหู้กับปลาท่องโกอันนี้ประมาณนี้นะ อ่าทีนี้ยังไงต่อนะนะฮะพอเวลาไปอยู่ในนั้นแล้วก็มาสำนึกพอสำนึกก็อยากจะบอกความต้องการ สำหรับตนเมื่อถ้าว่าได้กลับเป็นมนุษย์แล้วเนี่ย แต่มันไม่มีใครอ่ะนางนิรยาบาลก็รับรู้งั้นเราจะไปบอกใครได้ล่ะ ดิฉันจะปลูกต้นไม้ให้ร่มรื่นด้วยนะ นะอย่างเงี้ย ไอ้ที่ว่าให้ทาน แล้วก็รักษาศีลไม่ตนีแล้วก็รู้จักคำพูดเนี่ยสำหรับผู้ที่มาขอนะ นะ สำรวมระวังเนี่ยไม่พอนะก็ยังมีการปลูกต้นไม้ให้ร่มรื่นจากตัดทางเข้าไปในสถานที่ที่เดินลำบากหรือเราก็ไม่เคยคิดอย่างนี้นะ อันนั้นสถานที่ในมันเดินลำบากนะมันมีอานิสงส์นะ เพราะว่า มันมี เรื่องเปตวัตถุเรื่องหนึ่งนะอัมพาสกระเปตวัตถุอ่ะ อ่าใครเคยจำเคยฟังเรื่องเนี้ย แค่เอากระดูกโคกระดูกวัวเนี่ยเขาโคเขาควายเนี่ยเอาไปถมที่อ่ะ นะ ใช่ไหม ที่เปลือกตมที่เป็นมาทางลุ่มๆแต่นะก็ยังได้อานิสงส์เลย แต่ถ้าว่าถ้าเราทำทางอย่างเงี้ยจัดทางเข้าไปในสถานที่เดินลำบากเงี้ยนะ จากขุดบ่อและตั้งน้ำดื่มไว้ด้วย นะจากขุดบ่อและตั้งน้ำดื่มไว้ด้วยใจผ่องใสนะ อ่า ทีนี้ก็ ถ้าทำได้ก็จะดีนะขุดบ่อแล้วก็ถวายทานถวายน้ำ ดิฉันจะเข้าจำอุโบสถอันประกอบด้วยองค์แปดตลอดสิบสี่ค่ำสิบห้าค่ำแปดค่ำ นะ อันนั้นนะมันเหมือนกับนางรู้เองเลยนะว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำอ่ะ อันนั้นเวลาเราทำเนี่ยก็ควรทำให้มันยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นนะ เช่นทานยังไม่พอใจเราก็รักษาศีลเข้าไปอีกนะ เจริญภาวนาไปอีกนะทั้งทานก็ไม่ไม่พอแล้วก็ทำวัตถุทานด้วย วัตถุที่มันตั้งมั่นอยู่ได้นานเนี่ย เช่นศาลาลงน้ำดื่มน้ำฉันเนี่ยแล้วก็ ขุดบ่อ ก็ปลูกต้นไม้นี่ก็ถือว่าเป็นถาวรอย่างนะถาวรวัตถุได้เหมือนกัน แล้วก็ยังจะสามารถที่จะรักษาศีลอีกนะถ้านางได้มาเป็นมนุษย์อีกครั้งหนึ่งอะนะทุกวันสิบสี่ข้ามสิบห้าข้ามแปดข้ามแห่งปักและตลอดปริหาริยปักสำรวมในศีลทุกเมื่อและจักไม่ประมาทในทานผลกรรมนี้ดิฉันเห็นแล้วด้วยตนเอง นะ อันนั้น เหมือนว่าไม่ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาก็ว่าได้นะ ไปไปตกสภาพนั้นแล้วโยมนะเห็นนรกเป็นๆนะ นะเห็นการลงกรรมกรการทรมานในสัตว์นรกนะ ใครบ้างนะก็จะไม่กลัวนะพอกลัวปุ๊บก็อยากจะทำความดี นะทีนี้ว่าเวลาที่จะทำความดีมันหมดไปแล้ว นะลำดับนั้นนะพวกนิรยาบาลได้โยนนางเรวดีผู้กำลังลำพันเพ้อดิ้นรนอยู่อย่างนั้นนะจากที่นั้นลงนรกที่น่ากลัวหัวลงดินตีนชี้ฟ้าด้วยประการฉะนี้ นะ พอเสร็จเวลาที่นางกล่าวยังยังให้โอกาสนางกล่าวอยู่นะ อ่าแล้วพอพอเสร็จเรื่องนี้ปุ๊บก็จับโยนลงไปเลยนะ และต่อมานี่เป็นคำของพระสังคีติกาจารย์คือท่านได้รวบรวมไว้นะ นางเรวดีได้กล่าวคาถาสุดท้ายอีกว่าเมื่อก่อนดิฉันได้เป็นคนตนีบริภาสมณพราหมณ์และหลอกลวงสามีด้วยเรื่องไม่จริง จึงหมกไหมในนรกที่น่ากลัวเห็นไหม อันนี้พระสังคีติกาจารย์ก็ได้เอาคำสุดท้ายของคาถานี่แหละมายกขึ้นมากล่าว อ่าสุดท้ายแล้วนะภิกษุทั้งหลายกราบทูลเรื่องนะนางเรวดีถูกพวกยักษ์จับไปแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสดับดังนั้นแล้วตรัสเรื่องนี้เป็น ตั้งแต่ต้นเลยนะ ทรงแสดงพระธรรมโดยพิสดารยิ่งขึ้นจบเทศนาชนเป็นอันมากได้บรรลุโสดาปัตติผลเป็นต้น ได้บรรลุพระโสดาบันนะ เรื่องนี้เรียกว่าเรวดีวิมานเพราะโดยมากเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับนางเรวดีแม้ก็จริง ถึงอย่างนั้นเพราะนางเรวดีไม่ใช่เทวดาที่มีวิมาน ทั้งเรื่องนี้ก็ประกอบด้วยสมบัติมีวิมานของนันทิยะเทพบุตรเป็นต้นฉะนั้นพึงทราบว่า พระสังคีติกาจารย์ยกขึ้นสู่สังคายนาไว้ในฝ่ายปุริสวิมานดังนี้แลนะ อ่าก็ เรื่องก็ประมาณนี้นะ อันนั้นเราญาติโยมทั้งหลาย ยังเมื่อมีมีโอกาสนะ ยังมือเท้ายังสมบูรณ์อวัยวะของเรายังอยู่ดี ตาก็ยังไม่เสื่อมหูก็ยังไม่เสื่อมนะทุกอย่างเนี่ยเพียงแต่ว่าอย่างเดียวว่าที่ ที่พระก็รักษาไม่ได้ นะพระโมคคัลลานะบอกว่าอาตมารักษาได้สองข้อนะ เออคือว่านางสุปวาสาโกริยธิดาจะไปขอแซงคิวใช่ไหมในเรื่องนั้นอ่ะ จะไปขอแซงคิวนิมนต์พุทธเจ้ามาฉันในเรือนก็แต่ว่าเขามีเขามีคิวแล้วอ่ะจะไปขอไปรัดคิวเขาอ่ะก็เลยให้พระโมคคัลลานะเข้าไปถามดูว่าเขาจะให้คิวไหม อุบาสกก็บอกว่าถ้าท่านรับรองสามข้อนะข้าพเจ้าก็จะให้ให้รัดคิวได้ ก็คือหนึ่งโภคทรัพย์ของข้าพเจ้าจะไม่ชิบหายเสียไปก่อนในระหว่างเจ็ดวันเนี้ย นะแล้วก็ ชีวิตของข้าพเจ้าก็จะไม่เสียไปก็คือจะไม่ตายในระหว่างเนี้ย และศรัทธาของข้าพเจ้าข้อสุดท้ายจะไม่เสื่อมไป พระโมคคัลลานะพอได้ฟังนี้ก็บอกว่าอาตมารับรองแค่สองข้อนะ ก็คือว่าโภคทรัพย์ของท่านก็จะไม่เสียไปไม่ทำลายไม่ชิบหายไป ชีวิตของท่านก็จะไม่เป็นอะไรในระหว่างจะไม่มีอันตราย แต่ศรัทธาเนี่ยสินะโยมก็ต้องรักษาเอง เออต้องรักษาเอง เพราะนั้นถ้าเกิดศรัทธาเสื่อมอย่างเงี้ย มันไม่มีวิธีอื่นก็ต้อง อาศัยการได้คบสัตบุรุษได้ฟังธรรมของสัตบุรุษได้พิจารณาธรรมของสัตบุรุษนะ เราเรามาฟังเรื่องราวเหล่านี้ทั้งหมดน่ะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ดีนะก็ได้ตรัสมา ก็แสดงว่าพุทธเจ้ารับรอง ว่าเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นจริง ใช่ไหม จะทำให้เราได้เกิดการสำรวมระวัง ในการทำบาปอกุศล ไม่ประมาทในชีวิตนะมันไม่แน่เนาะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ บางทีเหมือนกับว่าจะรู้เวลาว่าเรายังจะต้องอยู่อีกแต่ว่าพอมีเหตุปัจจัยทำให้มัน มีการ เสียชีวิตขึ้นไปเนี่ย มันถอยหลังไม่ได้แล้วเพราะนั้นการที่เรามีศรัทธา นะเชื่อมั่นในพระรัตนตรัยในคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะประพฤติปฏิบัติในไตรสรณคมตามสมควรแก่กำลังนะ ก็ย่อมทำให้เราไปสู่สุคติโลกสวรรค์เหมือนนันทิยะอุบาสกนี้นะก็ขอจบลงเพียงแต่เท่านี้สาธุสาธุสาธุ
สาธุ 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 ขออนุโมทนาบุญกับ ท่านพระอาจารย์ไพรสิฐนะที่ได้นำธรรมะ แล้วก็ขอ อนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ขออ้างเอาบุญกุศลคุณงามความดีบารมีธรรมทั้งปวงจงมาอุดหนุนเสริมส่ง ให้ทุกคนทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญ ปราศจากทุกโศกโรคภัย ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนา โดยทั่วทั่วกันทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ สาธุ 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 ต่อไปตั้งใจกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลกันนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง ห่วงน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ ทานที่ท่านอุทิศให้แล้วในโลกนี้ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วได้ฉันนั้นอิจฉิตังปฏิตังตุมหังขอเหตุผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว ขิปปะเมวะสมิจฉตุ จงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรนตุสังกปาขอความดำริทั้งปวงจงเป็นที่จันโทปนรโสยถา เหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญมณีโชติรโสยถาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดีภวตุสัพพมังคลัง
ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน
ราคันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่านสัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวงสัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวงสัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวงสัทธาโสติภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแด่ท่านทุกเมื่อเทอญ เดี๋ยวเรากราบพระสามครั้งพร้อมกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ อ่ะโยมกราบอีกสามครั้ง เตรียมกราบ กราบ กราบ เชิญนะเชิญโยมเตรียมตัวใส่บาตรประเคนอาหารกัน ได้นัดไว้เปล่านะมาเนี่ย
อะไรนะเจ้าคะ
ได้นัดไว้เปล่า
<laughs> ไม่ได้นัดเจ้าค่ะ
แอบมา สาธุ ฉีดครบสองเข็มแล้วก็สบายแล้วนะอย่างปั้ม
ไม่สบายค่ะ
เลยไม่สบายนะ
ภูมิขึ้นแค่แปดร้อยเอง
เออแปดร้อย
พี่ป้อมไป เราไปตรวจที่ไหน
ก็ลูกพาไปตรวจค่ะ
อืม
หนูเล็กพุ่งกระฉูดเลยพันสี่
อ๋อนี่ถือถือว่า
ไอ้ลูกชายอะพันหนึ่งไอ้ลูกสาวพันสองไอ้นี่พุ่งกระฉูดเลยพันสี่
อ่า
แต่โยมอะแปดร้อยเอง
ทำไมมันมันไม่ไม่เท่ากันเนี่ยยาก็ละตัว
มันอยู่ที่เราค่ะ
อ๋ออยู่ภูมิ
อย่างหนูเล็กเนี่ยเขาจะกินผลไม้กินอะไรเยอะบ้างค่ะ
อืม
ก็ภูมิขึ้นแต่ว่าบางเขาบอกว่าจอห์นสันแอนด์จอห์นสันเขาก็บอกว่าบางคนเขาบอกไปแล้วก็แค่แปดสิบเก้าเองฉีดสองเข็มแล้วก็ยังแค่
อืม
ส่วนไฟเซอร์ก็เขาบอกพุ่งขึ้นทีหมื่นกว่า
อ๋อน่าจะน่าจะน่าจะดีกว่ามั้ง
เออไฟเซอร์ดีเขาเลยรัฐบาลเลยไม่เอาเข้ามาไง
เออ
นี่เดี๋ยวนี้โยมประคองตัวรอโมเดอร์นาอยู่
อ๋อ
แต่ว่ายังไม่รู้จะเข้าชาติหน้าหรือชาติไหนนะเจ้าคะ
เออสาธุ เออพอใช้ในพรรษานี่พอดีเลยเนี่ย
เออ ใช่ค่ะ
พร้อมไปพร้อมไปจำพรรษาที่ไหนก็ได้อะได้ไม่ถึงนี่เนาะ
ได้ไหมคะ
<laughs> จะเพียงสามเดือนพอเลย
โยมประเคนทั้งกล่องเลยเนาะ
อ่าประเคนพระเลยโยมนี่ก็ได้เออ
ได้ค่ะ
เออโยม
หนูเล็กเอาออกสองอันด้วยของแม่ชี อาจารย์
อาจารย์
เนี่ยช่วยโยมหนูช่วยตั้งตั้งกันได้นะจะได้จะได้
พี่ป้อมประเคนพี่
เอายังไงตั้งเลยอะ
ครับ
ตั้งอะ
อ่าฮะ
พี่ป้อมประเคนให้พระ
ตั้งเลยไหมคะ
ยืนดีกว่าขาโยมไม่ดี
ยืนไหมโอ้ขอบคุณเจ้าค่ะ
อ่านั่งใช่ใช่เพราะไอ้
แล้วโยมหนูเล็กก็เสริมให้
เย่ ขอบคุณเจ้าค่ะ
ดูมัน ดูมันก็ ดูมันกระปก
เราประเคนหมดเลยนะคะ
เล็กยกให้พี่ป้อมเลย
สาธุ
ดูมัน
เดี๋ยว
สาธุ
กระปกกระเปกมัน
โยมยกออกให้เนาะ
อ่า
อ่าได้โยมเดิน
โอ้โหโยมไม่ไหวแล้ว
อ่าใช่
เดี๋ยวโยมหายไปสามเดือนนะเจ้าค่ะ
ไม่ เพราะว่าพระท่านยังไม่ได้นั่ง
สาธุปฏิบัติแล้ว
ไปปฏิบัติค่ะ
ด้วย
สาธุสามเดือนเลยนะ
สามเดือนเจ้าค่ะ
เดี๋ยวใครเดี๋ยวใคร
อนุโมทนาล่วงหน้า
ปิดวาจาแล้ว
อยู่ได้ก็ก็รับแทนก็ได้เออ
สุขภาพแข็งแรงนะ
เจ้าค่ะ หนีโควิดด้วยเจ้าค่ะ
ให้ยาให้เครื่องใช้ปลอดภัยก็ตัวเองก็
อาจารย์ตกลงไม่ฉีดหรอ
ตัวเองก็ได้ปลอดภัยด้วยเนี่ยเนี่ย
ฉีดหน่อยไหมอ่ะ
ฉีดแต่เดี๋ยวดูดูเรื่องยี่ห้อ
อาจารย์เชื้อมันแรงมาก
เรื่องยี่ห้อที่
เอาเอา เลือกได้ปะ
เดี๋ยวไม่มีใครเอาก็ให้เลย
เออ เดี๋ยวเขาจะสั่งของดีๆมาอยู่ทางฟาร์มนั่นนะเขาด่า
ทางไหนใครสั่ง
ก็ไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวก็ด่ากันทุกวัน
โยมก็ไม่รู้เห็นทางนี้ได้แล้วไง ลูกก็ได้ชิโนฟาร์มมาหมดไปแล้ว เดี๋ยวลูกรอ เดี๋ยวเรารอไอ้นี่ค่ะโมเดอร์นา เดี๋ยวโยมออกพรรษาแล้วโยมส่งถามมาแล้วกันนะคะ
เออ
ใช่แล้วประเคนเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณได้ทุกคนแล้วค่ะ ตอนนี้ยังไม่เป็นไรหรอก
ไป ต่อไปพระสงฆ์พิจารณาอาหารจะได้โยมจะได้ทานอาหารกันนะ ปาริสังคายโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิเนวะทวายานามาทายานามันดนายานาวิภูสนายายาวะเทวาอิมัสสกายัสสะทิติยายาปนายา ปรติยาพรหมจริยานุขหายา เวทนังปฏิหังคามินาวันจะเวทนังนาอุปเทสามิ ยาทราจะเมภวิสติอนวัต จะพาสุวิหารโรจาติ นิมนต์ฉันเชิญโยมไปนะอาหาร อาหารบนโต๊ะก็แจกแบ่งกันอันเป็นมงคลพระเจ้าประสงค์ท่านพิจารณา เสกคาถาให้แล้วใครได้ บริโภคหมดกันก็จะมีแต่ความ
อันสมควรแก่สมณบริโภค เป็นจำนวน ห้าพัน บาทสำหรับพระสงฆ์สิบรูป ได้มอบแก่ไวยาวัจกรของพระคุณเจ้าแล้ว ถ้าพระคุณเจ้าประสงค์สิ่งหนึ่งสิ่งใด โปรดเรียก จากไวยาวัจกรของพระคุณเจ้านั้นเทอญ
ค่ะ ยิ้ม อร่อยเปล่าอร่อยเนาะ
ไม่สึกสึกไม่ได้โรงเรียนก็ไม่เปิดอะไรหนึ่ง
โรงเรียนไม่เปิดสักที
พ่อแม่ก็ไม่รู้จะสึกไปทำไม